พี่ฟ้าใหม่มีไหม เขามี1,500อ้าว500เอา ทีมงานฝั่งแดงมาถอนคืนครับรับคืน คนนี้เป็น เพชรอุ๋งอิ๋งเกียรติธรรมธรนะครับมุมแดงนี่ลูกสาวของพี่ฟ้าใหม่เกียรติธรรมธรครับจากหนองคล้า อำเภอพายุนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินนี่ ฟ้า ยอดพิมพ์เพชรวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับจาก อำเภอภูสิงห์นะครับนี่ซ้อมอยู่ที่ วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับทีมงาน เสียก๊อฟบารมีนะครับ24 กุมภาพันธ์นะครับเชิญนักมวยนำนักมวยในสังกัดนะครับ หัวหน้าคณะหัวหน้าค่ายครับที่บ้าน หินแห่ ตำบลค้อน้อยอำเภอสำโรงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีจะชกในวันที่30 มีนาคม 29 มีนาคม ศึกพระป่าสามัคคีการกุศลที่โรงเรียนบ้านด่านตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์นะครับจะเปรียบมวยวันที่2 มีนาคม แล้วก็วันที่2 มีนาคมเปรียบอีกที่หนึ่งนะครับ ที่บ้านเสวตตำบลสำโรงตาเจนอำเภอคูขัน ชกในวันที่14 เมษายน นี่มณีแดงบิลลี่มวยไทยชกเพชรดำสอสุรเดชปราทองวันดีเกษมชก โซโลโกเลิงรมในฝัน อ้าวนี่ทั้ง3 รายการนี่ก็การันตีความมันโดยโปรโมเตอร์กิตติพงษ์คำแพงครับสารวัตรเดชม่วงเป มาดูยกแรกครับ แดงนี่ ดูครับยกแรกครับ คนที่3 ยกครับแดงนี่ลูกสาวอดีตนักมวยดังครับ ฟ้าใหม่เกียรติธรรมธรครับ ทีมงานพิละธรรมธรทีมงานป๋าต้อย นี่จากหนองคล้านะครับพายุ น้ำเงินนี่จากภูสิงห์ครับ โอ้ได้สูงได้ลอยครับ โอ้ยดูต่อยท้องต่อยท้อง โอ้โห ดูน่ากลัวเลยครับ ทางด้านของยอดพิมพ์เพชรครับ ได้สูงได้ลอยครับ นี่ซ้อมวอเทคโนครับ ทีมงานพิยศนักคลินทร์ครับ ยังอยู่ในชุดมวยต้นกล้ามวยเล็กๆครับ ยกแรก โอ้ย เอาเจ้าบ้านครับพายุนี่แดงนะ พายุแดงครับน้ำเงินจากอำเภอภูสิงห์ครับ ชายแดนไทยช่องสงามครับโอ้ย เอาแล้วครับ คู่นี้ 1,000 นะครับ อีหนูตัวน้อยครับ อีหนูตัวน้อยครับแดงครับคองครับต่อยท้อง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  ไปสอนมวยเนาะนี่เนาะ เสียก๊อฟไปสอนมวยนี่ สอนใช่ว่าโอ้ยมวยช่องเจ็ดคือสอนจังสัน มันต่อยตามโคโสบ่เว้ย เอาคู่ต่อไปครับ จะเป็นคู่ที่9นะครับขุนศึกยอไก่ชนกับธนศักดิ์สหโชคกรุ๊ปนะครับ คู่ที่10ช้างมงคลสิทธิ์ลองชากับ แก่นนครสหโชคกรุ๊ปนะครับ11ไปดูเพชรน้องไอชออนุชิตหรือว่าปอประกิตกับเพชรน้องแก้มสิทธิ์สารวัตรเดชครับ มาอีนางมาเอาป้ายมาชู้แล้ว ยกสูงสูง ยกสูงสูงล่างยกสูงสูง เอายกที่สองครับ ดูป้ายบอกยกแล้วนี่ พอใหญ่ข้างๆมุมแดงนี่บอกว่าเป็นตะเบิงแห้งเรา บอกไปใส่เลย ยกที่สองครับ เอาตู้ครับแข้งซ้ายมาแล้วครับ ยอดพิมพ์เพชร ยอดพิมพ์เพชรล็อกล็อกล็อก ดูครับ โอ้ได้เชียร์ครับได้เชียร์ครับ แดงนี่จากพายุน้ำเงินนี่จากภูสิงห์ครับ เอาซ้ายครับสองเบิ้ล สองเบิ้ลเอามา ล็อกแล้ว ล็อกแล้วครับ แดงนี่ ลูกหลานจากหนองคล้านะครับเพชรอุ๋งอิ๋งนะครับ มุมน้ำเงินนี่ยอดพิมพ์เพชรจากอำเภอภูสิงห์ครับ โอ้โห มวยต้นกล้าครับ
อย่าไปจับ
ดูครับ ยกที่สองครับ
เดินเร็วเร็ว
ตัวนี้แค่3 ยกนะครับไปกลับที่เมืองคำครับ ยกนี้แก ออกลูกฉลาดนะครับยอดพิมพ์เพชร อาศัยช่วงชกที่สูงยาวเลยครับ เอาต้องปรับต้องแก้นะครับ ทางฝั่งแดงครับ แมวนิรันดร์ท่านดรช้างนะครับดรอภิชาระยับศรี ประธานเปิดการแข่งขันครับ รวมสนับสนุนนะครับ ยกสองครับ
ขวางเต้ขวางเต้ ขาซ้ายขาซ้าย
โอ้ยโดดครับ โอ้ เอาแล้วครับ ลูกวิชาของพี่ฟ้าใหม่ครับถ่ายทอดให้กับลูกสาว ก็ย้ำนะครับ พรุ่งนี้มีมวยดีมวยฟรีที่ เวทีมวยชั่วคราวบ้านบัวละลม นี่ตำบลตกติกครับ อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษท่าน นายกสามารถนนทศรีนายกช้างนะครับจัดนัด birthday แล้วก็จัดให้ชมฟรีนะครับนี่ ไม่พอได้อยู่ว่ะ
อย่ายื่นให้เขาเตะเขาเดินอย่างเดียว บังยกบังเอาแล้วมุดเลยส่วนมันกันเอา ขวางหน้าใดทั้งใด
ไปดูธนูเงินเกียรติชัชนันนะครับหรือว่า เพชรนิวัฒน์สองพญาไก่เป็นลูกชายของเสี่ยหมีนะครับจะเจอกับโชคดีเพชรแสงทอง แล้วก็ไปดูเพชรบุญมีสจรงวันครับจะเจอเพชรริมมูล สิทธิ์สอทอหน่อย นี่เสือทองคำเสือใหญ่ยิมจะเจอกับเพชรวีรพัฒน์เมฆดำมวยไทย เพชรพยัคฆ์พรพยัคฆ์มวยไทยเจอกับกระทีมเมฆดำมวยไทย แล้วก็พยัคฆ์มงคลศิษย์พ่อน้ำนะครับจะเจอกับเพชรเนวินเมฆดำมวยไทย พร้อม คู่มวยดีเต็มรายการชมฟรีครับพรุ่งนี้เจอกันที่บัวละลมนะครับ ยกสุดท้ายครับนี่จังหวะเสริมมาแล้วครับ จังหวะเสริมด้วยแขนมาแล้วครับ แดงหนองคาพายุน้ำเงินนี่ภูสิงห์ต่อยท้องต่อยท้อง ต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้อง ต่อยท้องต่อยท้อง โอ้เอาเลยครับ โอ้ยแผน โอ้เอาเลยครับ ยกนี้ ใครได้ครับ แดงนี่เพชรอุ๋งอิ๋งครับเกียรติธรรมธร ยอดพิมพ์เพชรบอลโตหลวงปู่สวงครับน้ำเงินครับ โอ้ดูครับแม่ เอา แต่เริ่มจะแก้ครับทางด้านของยอดพิมพ์เพชรครับ โอ้ยซ้ายครับ แกมีลูก เพชรอุ๋งอิ๋งมาดูกองเชียร์ครับ โอ้คู่นี้ครับผลงานการประกบของโปรโมเตอร์ดนัยพรชัยครับ โอ้ย โอ้ยเอา ไม่มียกหน้านะตัดสินกันยกนี้ครับ เอายอดพิมพ์เพชรมีแข้งซ้ายครับ ต่อยท้อง ว่าแกแก้ลูกเข่าด้วยการต่อยท้องครับยอดพิมพ์เพชร ซ้ายตามด้วยหมัดครับเอา ยกสุดท้าย อ่ะมายกสุดท้าย โอ้ ว่าไปที่ มุมแดงครับโอ้เพชรอุ๋งอิ๋งนะครับ